สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบแต่ไม่แอบกัน โย
โอ้
โอ้โห
่
หมายความว่าไงอ่ะเจ้ากบเล่นซ่อนแอบแต่ไม่แอบเนี่ย
ก็คือเราจะวิ่งหนีกันอย่างเดียวนะเว้ยแต่กฎเหล็กอย่างหนึ่งคือห้ามเปลี่ยนของเด็ดขาดนะ
น่าสนุกจังเลยอะเนี่ย
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะทุกคนคะมาดูกันเลยในวันนี้ไหนดูซิเป็นผู้หาหรือผู้ซ่อนเฮ้ยผู้ซ่อนมาเฮ้ย
โอ้ยฉันก็ซ่อน
ผู้สอนเหมือนกันโว้ย
ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคล ป
ปถ้าทุกคนแปลงร่างเป็นสิ่งของได้หนึ่งอย่างเนี่ยจะแปลงเป็นอะไรครับผม
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาก
แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มกบเลี่ยนหลามใน Roblox ด้วยนะครับ
โอ้ยฉันเป็นกระถางต้นไม้
ว้าว ฉันคือถังอะไรก็ไม่รู้ว่ะสีฟ้าว่ะ
ส่วนฉันเป็นต้นไม้อันใหญ่เลย
โอ้โหมาดูสีของฉันก็ไม่ได้เล็กนะเนี่ยของฉันเนี่ย
เอ้ยอันนี้นายหรือเปล่าเจ้ากบเนี่ย
นี่แหละนี่คือฉันหูนายใหญ่จริงว่ะ
เอเลี่ยนนายอยู่ไหนเหรอ
ฉันอยู่ชั้นสอง
นายเป็นไรเอ๊ะเล่นนายคืออะไรอ่ะ
ฉันคือกระถางต้นไม้นะ
โอ้กระถางต้องมาชั้นสองเหรอ้เอ้ยระวังตัวให้ดีระวังตัวให้ดีเขาหาแล้ว
โอ เฮ้ยเรียกเลยเรียกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียกเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนโดนไล่
ขอเรียกด้วยขอเรียกด้วยทุก
เฮ้ย
ไอ้ฉันนี่หว่า
คน
เฮ้ยฉลามอ่ะ
ตายแล้ว
อะไรอ่ะโอ้ไม่ระมัดระวังตัวเลย
อะไร ไหนไหนไหนเจ้ากบนายอยู่ไหนเนี่ย
ปึ๊บโอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีต้องรีบวิ่งเลย
โอ้นี่นายแน่ๆเลยเนี่ยนายแน่ๆเลยนายโอ
ว่าตายเอเลียนวันดี
้เฮ้ย
ว่า
อะไรฉลามฮ่า
เราเปลี่ยนทันไหมไปเล่นแบบแอบแบบปกติดีไหม ทำไมมันถึงได้โดนง่ายขนาดนี้
ก็เราเคลื่อนไหวตลอดไงเจ้ากบมันเลยโดน
โอ้ยแสดงว่าต่อไปฉันจะต้องลองจุกดูแล้วว่ะ
เราต้องวนๆนะวนๆ
อะไรทุกคนมาหาอีกสองคนที่เหลือดีกว่านะด้านล่างมีไหม
เหลือคนเดียวแล้วหาไม่เจอเลย
ตีดูว่าตรงนี้แปลกๆป่ะเนี่ย โอเคไม่แปลกนะทุกคนปกติ
โอ้
อ้าวจบแล้ว
เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้อ้าว้
โอ เรียบร้อย
ชนะแล้วโว้ย
โอ้ไม่นะทุกคนครับรอบนี้ผมได้เป็นคนหาว่ะฮู้ฮู้
<laughs>
เอเลี่ยนจะได้เป็นของใหญ่เลยดูดิเนี่ย
อะไรอ่ะนายเป็นอะไรอ่ะโอ้ย นายเห็นข้างหน้านายหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยชานเอง
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เขียวๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่นี่ดีเนี่ยแน่
โอ้โห
พวกนายบอกมันก็ได้นะเว้ยเพราะไอ้นี่ใครอ่ะเฮ้ยโอ้ยต้นไม้นี่คือใคร
เฮ้ยเจ้ากบเดินยังเฮ้ยเจ้ากบเดินแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น
เปลี่ยนของเหรอไม่เนียนไม่เนียน
เจ้ากบอยู่ในพื้นหญ้า
เออ
โอเคโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนอื่นเล่น challenge กับเราด้วยเหรอเนี่ยฮะดูดิเขาไม่แอบเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งเต็มไปหมดเลย
มีแต่คนวิ่ง
เหมือนว่าคนนี้จะจุกว่ะทุกคนโอเคถังขยะจุกตรงนี้นายหนีฉันไม่รอดแน่ถังขยะจะเจ้านายให้ได้ ตีเลย
ยืนมองแบบราชาเลยพวกเราเอเลี่ยน
เออ
อ๋อนี่คือพวกนายใช่ไหมคือเตียงกับส้วมใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไป เร็วไปเร็ว
Skibidi Toilet
ไปแล้วโว้ย
มาแล้วเว้ยตีเลย
โอ้ยฉลามโดนแล้ว
เตียงเหรอเตียงโดนฉันแน่อยากนอนพอดี
ว้าวโอ้ยกระโดดลงมาตีเลยเนี่ย
ขอวิ่งตามนายเร็วๆรีบ cooldown วิ่งเร็วๆ จืบ
เออ
วิ่งเลยโอ้วิ่งหนี
โชคดีนะฉลามฉันแอบแล้ว
เออ เอ้ยเรียบร้อย
ฉลามเรียบร้อยแล้ว
มันจะไปรอดได้ยังไง
นายไม่มีความสามารถพอหรือเปล่าฮะเดี๋ยวฉันทำให้ดูเลยรอบหน้าเนี่ย
เออนายต้องจุกเก่งๆดีฉลาม
เออแล้วไหน Skibidi Toilet ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เอง
Skibidi ป๊อปป๊อปเป๊บเป๊บ Skibidi โอ้โหไปละไปละไม่อยู่ละนายจะไล่ฉันทำไมเนี่ย
เอาก็ตีนายไงถามแปลกๆเอ้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ยโอ้โอ้โอ
เอ้ย
ว้า
้
เนี่ยแหละทุกคนครับซ่อนแอบแต่ไม่แอบนะทุกคนโอ้โหเป็นไงล่ะสนุกไหม
โอ้เล่นอย่างยากเลย
เออยากจริง
วิ่งหนีก็สนุกดีนะแต่อยากชนะบ้างอ่ะ
เราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆและต้องมีความสามารถพอสมควรนะถึงจะชนะได้เว้ยไหนมาดูได้บอลตรงนี้ทุกคนมีไหมเหลืออีก3คนเท่านั้นนะครับผม จืบ
เฮ้ยฉันเจอคนสุดท้ายแล้ว
เอาว่ะไอ้คนสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่นี่แน่เรียบร้อย
โอ้ยชนะเหรอ
ชนะแล้ว
ไหนรอดูโอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้โห
เย้
เราอยู่ในแมปทะเลทรายโอ้ยแล้วเดี๋ยวฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
ก้อนหินนะจะก่อนนายได้เป็นก้อนหิน
เฮ้ยอะไรอ่ะเจ้ากบนายเป็นไร
โอ้โหเดี๋ยวใหญ่ขนาดนี้วิ่งหนีใครเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้โห
เนี่ยส่วนฉันได้เป็นข้างๆนายเลยท่อนไม้เว้ย
เนี่ยฉันเป็นอันเนี้ยที่เดินมาหานายอยู่นะ
โอ้ย เอางี้พวกนายเราจะมาตายไปพร้อมกัน
เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมนู่นนู่นเกิดแล้ว
ไหน
นู่นอยู่ข้างหน้าเราโน่นตรงนู้น
อุ้ยแล้วหน้านายอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะต้องมองที่ไหนเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเคเห็นแล้วแดงๆตรงนั้นอุ้ยเราต้องวิ่งอย่างเดียวห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามแอบ
อ๋อ อุ้ย
โอเคเดินเลยเดินเลย
เดินเลยก็เดินไม่ถึงดิเพราะมันเลย
เฮ้ยคนละเดย
อะไรคนละเดยคือ
เลย
คนละเดย
แล้วว่าแต่ทำไมพวกเราได้แต่ของใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ย
เออไม่ได้ของเล็กเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
เออลิ้นเปียหมดเลย
เอาล่ะเราสามารถออกแมปได้ไหมทุกคนไม่น่าได้เนาะ
นายจะออกไปไหนเนี่ยออกแบบเนี่ย
เนี่ยอยากจะหนีไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วดูของที่เป็นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิวปากเรียกเลย
อย่าเรียกเขาสิ
เฮ้ยทำไมเขาวิ่งตรงมาเลยอ่ะเขาวิ่งตรงมาเลย
เฮ้ย เขาจะป้าไหม
เขาเอาฉัน
เอานายเอานายเอานายระวังระวังระวัง
เอเลี่ยนด้วย ตามเอเลี่ยนถึง2 คนเลยเจ้าของ
เออเขาลุมฉันอ่ะ
เอเลี่ยนนะอย่าวิ่งมาทางพวกเรานะเอเลี่ยนนะ
แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
โอ้ยเห็นแล้วฉันเห็นแล้วโคตรใหญ่เลย
เออใหญ่จริงอ่ะคือมองจากนอกโลกก็เห็นนะตัวฉันอ่ะเอาล่ะนี่เห็นไหมพอจุกเป็นก็ถือว่าวิ่งได้นานอยู่นะเห็นไหม
เบคอนนายอย่าใกล้ฉันสิ
ดู
เฮ้ย
แล้วเขาไม่ใช้ปืนยิงด้วยนะจริงๆใช้ปืนยิงก็ได้ด้วยเว้ยคนหาเนี่ย
ใช่แต่ฉันคิดว่ามันยิงยากนะ
โอ้ยเอามาฉลามเราสบายแล้วมีเพื่อนรอให้
ที่สำคัญตอนนี้เหลือนาทีเดียวแล้วนะเนี่ย
เออ
ฉันจุกนานจริงๆ
เอาล่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเอเลี่ยน
เป็นไงเป็นไงเล่นเป็นไงโอ้ยโดนแล้ว โอ้ยมีคนมาทางนี้ฉลามระวังฉลาม
เฮ้ยเขาไล่ของเล็กอยู่เจ้าของ
เวลาเหลือ40กว่าวิเวลาเหลือ40วิ30แล้ว
เฮ้ยเอเลี่ยนมาแล้ว
เอเลี่ยนอย่ามา
พวกนายไปอยู่กับฉัน
เฮ้ย วิ่งเลย โอ้โหโดดโดด
นายจะหนีไปไหนเราจะกอบ
โอ้แล้วของก็ใหญ่เลยของก็ใหญ่เลยแจมกันก่อน
นายจะหนีไปไหนแล้ว
ฉันจะต้องมีชีวิตรอดต่อไป
นายก็ต้องมาอยู่ด้วยฉลาม
เฮ้ย
โดนหรือยังฉลาม
จะกบมาช่วยฉันแล้ว
มา
มันเหลือ8 วิแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้ว
โอ้
โอ้
เรียบร้อยโอ้แต่ยังแพ้อยู่ดีว่ะ
เหลือเยอะมากเลย
คนซ่อนเป็นฝ่ายชนะทุกคนเพราะว่าเหลือเยอะแต่เราก็ดีใจเพราะว่าเราก็เคยเป็นคนซ่อนมาก่อนไง
ใช่อย่างน้อยเราก็อยู่นานอยู่นะรอบนี้
ใช่ใช่
อีกนิดเดียวฉันก็รอดแล้วนะเท่
<laughs>
มาพวกนายเรามาร่วมอธิษฐานกันเถอะรอบหน้าขอของเล็กๆนะครับเล็กๆมีอะไรบนไหมถ้าเกิดว่าเราได้ของเล็กจะบนอะไรไหม
บนกบดีไหมเอากบไปบนน่ะฉันได้เป็นคนหาว่ะพวกนาย
โอ้โห
เฮ
เว้ย
้ ย
เอเล่นนั่นคืออะไรฉันคือสิ่งนี้เว้ยเนี่ยเห็นปะ
สิ่งไหนอ่ะฉันไม่รู้เลยว่าไหนคืออะไรเนี่ย
เนี่ยฉันคือสิ่งที่มันเป็นรั้วบอกเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวฉลามก็เห็นอยู่ดี
และเอเลี่ยนเป็นไรอ่ะ
แต่ก็รั้วเหมือนกันแหละเป็นรั้วเหมือนกัน
อ๋อด่านนี้มีคนเป็นรั้วเยอะเอ้ย
โอ้จ้า ไอ้รั้วนี่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ว่ามาถึงนี่คือตีเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่อันนี้แฮะ
ตะดึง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 คือเราสามารถที่จะเดินแอบตามกำแพงได้นะพวกนายแต่ว่าเราต้องห้ามหยุดนิ่งนะเว้ยโอเคไหม
โอเค
โอเค
ได้เลย
จุกได้จุกได้วิ่งซ่อนแบบนี้ได้ทุกคน เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเจ้ากบโดนเจ้ากบโดน
กระโดดเกาะประตูเลย
โอ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย โอ้โหนี่ไม่ค่อยจริงๆโคตรแรงเลย
ทำไมโดนเจอง่ายจังอ่ะเจ้ากบ
โอ้ยก็ฉันไม่ได้ซ่อนไงฉันเดินไง
<laughs>
เนี่ยคนนี้คิดว่าเนียนเหรอถ้ามีอย่างเนียนกว่านี้ต้องใช้ครีมเยอะๆเออเรียบร้อย
เอเลี่ยนจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะ
นายก็น่าจะรู้อยู่แล้วฉลาม
บนเขาว่าบนเขาเปล่า
เอ้ยฉันดูบนเขาอยู่เอ้ยบนบ้าน
เฮ้ย
บนเขา
โอ้อยู่กันเป็นคู่ด้วยทุกคนนี่คือสามีภรรยารั้ว มาดูกันซะ
ไม่แน
เฮ้ยเฮ้ย
่
เดี๋ยวฉันไล่คนนี้ฉันไล่คนนี้
แกจะหนีไปไหนเอเลี่ยน
โอ้โหเจ็บ
นี่
โอ้ฉลามโอ้โห
แต่ว่าตอนนี้คนแอบทุกคนเหลือ3คนอยู่นะต้องรีบหานะทุกคนเพื่อชัยชนะ
ทำไมมีคนเป็นรั้วเยอะจังเลยเนี่ย
จริงไอ้รั้วกับตอไม้นี่คือโคตรเยอะสงสัยด่านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนก็เลยแบบมีของซ้ำๆเยอะนะ
โอ้ไม่ให้เป็นเต็นท์มั่งวะ
โอ้โหก็ไม่ได้เล็กนะไอ้เล่นเต็นท์นะ
เฮ้ยแต่ฉันว่าเนียนนะ
เนียนได้ไงอะมันเดินเนี่ย
แต่มันต้องวิ่งตลอดนะ
เต็นท์บ้านนายมันเดินได้เลยไงล่ะ
อ้าวนายไม่เคยเห็นเต็นท์มีขาหรอ
โอ้โห มันมีแค่บ้านนายหรือมั้งต่างดาวเนี่ย
<laughs> อีก2คนหาไม่เจอเลยเว้ย
ว่ะทุกคนหาไม่เจอจริง
ทำ challenge วิ่งหน่อยเด้
<laughs> คนที่เขาแอบอยู่ก็คงแบบโอ้ฉันไม่โง่แบบพวกนายหรอก
เออฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วคนนึง
เฮ้ยเอามา
เรียบร้อยเรียบร้อย
อีกคน
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ไม่เห็นใครเลยทุกคนโอ้ยแพ้แน่เลยว่ะ
เหลือ10 วิแล้วเนี่ย
เอออาจจะหมดเวลาแล้ว
เออเมื่อกี้เขาเรียกเฮ้ยเขาอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
โอ้ย ไหน
โน่นเขาอยู่บนเขาโน่น
โอ้โหคนแอบนี่ชนะมาทุกคนไอ้หน้าคุ้นๆเนี่ยเหมือนเคยชนะมาก่อนหน้านี้ป่ะ
เออคนเนี้ยคนเดิมเลย
เฮ้ยเอาวะแสดงว่าเขาแอบเก่งนะ
เฮ้ย แอบอย่างเซียน
เออ นี่พวกเราหาไม่เจอเหรอเนี่ย
อะไรทุกคนมันจะมาสุ่มอาวุธตรงนี้มาดูซิจะได้อะไรมา อะไรอะของกระจิกกระจอยเหรอไหนดูรอบนี้ซิทุกคนผมเป็นอะไรอะเอ้ยเหมือนผมเดินติดอะ
เออ
โอเค
ส่วนฉันได้เป็นเห็ดสีฟ้า
เฮ้ยฉันเป็นเห็ดสีทอง
โอ้ย สนใจเป็นหินนะมาเริ่มเลยนะ
เฮ้ยฉันเห็นแล้วพวกนายนี่เอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออนี่ฉันเองฉันเอง
โอเคนี่ชั้นหินนี่กำลังกระโดดอยู่กำลังกระโดดอยู่
โอ้
เฮ้ยเจ้ากบนายโดน
ยมาพาใครมามาด้วยเ
นายเจ้ากบ
โอ้ย
ฮ้ย
ซาบิกัน
เฮ้ยตาข้างหลังมา
เฮ้ยมาถึงกระโดดเลย
ซาบโลโก
เลย
ซาบโลโกโอ้โห
โอ้หลบเลยหลบเลยหลบเลย แลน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 บออยู่แล้วแลน โอ้โหหินผิวหินผิวโอ้โห
จูกผมจูก
และเขายังฆ่าไม่ได้สักคนด้วยนะ
เขาไล่นายคนเดียวเลยเจ้ากบ
เออ โอ้ยเขาจะเดสมอลเล่ไอ้ตายแล้ว
เฮ้ยเจ้ากบ
ทำไมไม่เคยได้เป็นของจิ๋วจิ๋วเลยวะทุกคนอุ้ยอะไรนี่ไหนพวกนายอยู่ที่ไหนหาพวกนายก่อนละกันโอ้ย
หาไม่ยากหรอกเห็นอะไรขยับ
เออนี่ไงเดินเดินอยู่เนี่ยเดินเดินอยู่
สวัสดีเจ้ากบ
หวัดดีเอเลี่ยนนะ
โอ้โหแล้วฉันโดนไล่สองคนเลยโอ้ อ้าว
<laughs>
อ้าว
โดน
เดี๋ยวเพิ่งจะกบคุยกันก่อน
ไม่คุยอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเราต้องดีลกันก่อนดีลกันก่อนสิ
เออ ไหนมีข้อเสนออะไรนะอ่ะ
ไปกินเห็ดฉลามนู่น
โอ้โหข้อเสนอไม่ดี
โอ้ย
เออ
เกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย
ตีเลย หาต่อฉลามได้เป็นเห็ดสีฟ้าสินะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นายจำผิดแล้ว
เห็ดสีฟ้าอะไรเนี่ย
ไม่ผิด เออเห็ดสีฟ้าอะไรความจำฉันดี
เออ
เออฉลามอยู่นิ่งไหมเนี่ยทำไมมันดูไม่เห็นอะไรกันขยับเลยอ่ะ
เออฉันขยับอยู่หลังสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยไล่เลยจะกบไล่เลย
อะไรคิดจะหนีไปไหน
อะจืบกระโดดกระโดดอะจืบ
เงยไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่โดนฉันแน่ เออหนึ่งที
ว้าว
โดนดัก speed speed
นายจะไปไหน
ว้าย
เออดักเลยสวยงาม
เออตีให้หมด
โอ้ยมีเลือดมีเลือดคนนี้มีเลือด
ตีให้หมด ตีให้หมด
ตี
มันมีอาวุธใหม่ที่เป็นระเบิดนี่นา
เออมันปาได้เนี่ย
อ๋อเออว่ะเพิ่งสังเกตเลยทุกคน อ๋อปลาแบบนี้
โอ้
โอ้เพิ่งเห็นเลยนะคะผม
กระโดดเลย
นี่ปาไปเลย
อีกสองคนได้แพ้แน่เลย
เออไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วเป็นคนหน้านั้นเหมือนเดิม
เออ
เออคนเดิมไหมเนี่ย
เลย
คนนี้อีกแล้วทุกคนครับเขาไปแอบบนไหนแอบบนฟ้ามาเลยคนนี้ของเล็กของเล็กของเล็ก
ของเล็กของเล็กโอ้
ของเล็ก
โอ้โห
โห
ของเล็กโห
ได้เป็นกระถางอ่ะพวกนายได้เป็นไรเออ
กระถางเหมือนกัน
ก็ถามเหมือนกันเอ้ยแล้วทำไมฉันหมุนหมุนแบบเนี้ย
เออทำไมนายหมุนแบบรัวๆเลยอ่ะ
เออตอนนี้หายแล้วตอนนี้หายแล้วน่าจะเป็นบั๊กนิดหน่อยเนี่ยนั่นอีกแล้ว
นี่สั่นอีกอะ
อะไรเจ้าเข้าเหรอ
ไอ้ที่พวกเราสามคนเรียงแถวกันอยู่ใช่ไหม
เราเป็นอันเดียวกันเลยเหรออ้าว
อ้าว
อ้าว
เขาทำ challenge หรือเปล่าวะไม่หาแต่หนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ของเล็ก
ของเล็กของ
ของเล็ก
ของเล็ก
เล็ก
โอ้
ของ
ของไม่เล็กเลยฉันเนี่ยโอ้โห
ย
เฮ้ยฉันได้เป็นบาเบล
โอ้ยบาเบลโอ้แต่ถ้านายได้เป็นดัมเบลจะดีกว่านี้นะฉันว่า
เออมันจะเล็กกว่าเยอะเลย
ใช่
แล้วพวกนายเป็นไรอ่ะ
เป็นเตียง
เตียง กลัวนอนไม่หลับเลยไงเอาเตียงมาเนี่ย
เออ
โอ้ยเขาเริ่มหาแล้วเขาเริ่มตีแล้ว
เออมาถึงก็โดนเลยนะ อันนี้ฉันอันนี้ฉัน
โอเค
ส่วนที่ฉันเองอ่ะ
<laughs> อยู่ด้วยกันเฉย
ใช่ข้างบนเนี่ยปลอดภัย
เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
<laughs> เออ
ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะไม่รอดเลยอะตอนเนี้ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันคงรู้สึกทุกแมตช์อะเพราะไม่รอดทุกแมตช์เลยอะ
เออได้แต่ของใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ไอ้พวกเก้าอี้หรืออะไรเล็กๆนี่ไม่ค่อยจะได้หรอกทุกคนได้แต่ของอะไรไม่รู้ใหญ่ไปหมดเนี่ย
เฮ้ยมีคนพามา
มาแล้วเอ้ย
มีคนพามา
มาไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้เขายิงเตียงเขายิงเตียงอยู่
เคเอ้ยได้ครับมาไล่เฉยๆเลย
เฮ้ยจะกบโดนแทนอ่ะ
เออ
หนีไปแต่อย่าหนีมาข้างบนนะโว้ยเฮ้ยนี่เตียงใครเนี่ย
ว้า โดดลงเลยเตียงฉันเองฉันจะจูบฉันจะจูบ
ไอ้เขาเปลี่ยนเป้าแล
เฮ้ยเขาฉลามแล้ว
้ว
เอ
เฮ้ยเขาฉัน
เรามาระวังตัวดีระวังตัวดีฉันจะจูบตรงนี้โดดลง
โอ้ โอ้
จึ๊บ
โอ้ โอ้โห
วิ่งโดดเอ้ยฉันจุกได้อยู่นะขึ้นลงขึ้นลงอ่ะจุกได้อยู่
โอ้โอ้แต่ฉันไม่ได้แล้วฮ่า
ไม่นายเอเลี่ยนนะเอเลี่ยนกลายเป็นศัตรูเราแล้วว่ะฉลาม
เฮ้ยเราต้องฆ่าเอเลี่ยนไหมเจ้ากบ
ไม่รู้ฆ่าไง
เดี๋ยวฉันเอาดัมเบลไปฟาดเลยอ่ะเอาดัมเบลไปฟาดเลยไง
เออจะฆ่ายังไงเนี่ย
จึ๊บเอเลี่ยนอย่าทำฉัน
อันนี้ใครเนี่ย <laughs> นายอีกแล้ว
เอเลี่ยน ฉันเป็นศัตรูกับนายแล้วฉลาม
ฉลามโดนฉันไล่อยู่ข้างในน่ะเจ้ากบ
อ๋อนี่อ่ะนี่มานี่มา
ใช่ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้แหละไปไหน ไปไหน จะหนีไปไหนล่ะฉลาม เฮ
เอ้ยสุดยอดเล้ย
พวกนายเห็นดาบของฉันหรือยังอ่ะ
ไหนอ่ะดาบไหน
นี
เออนายจะโช่ว์ดาบอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ
เฮ้
้
ย
โอ้
เฮ้ย
ดาบอะไรอ่ะ
ดาบเพลิงดาบเพลิงว้า
เฮ้ยเอาจริงไอ้เรื่องนายก็เท่นะของนายอ่ะเท่ทุกคนเลยของฉันนี่ไม่เท่คนเดียว
เออ แหมฉันซื้อมา30,000เลยนะ
ว้าว
โอ้
โอเคคนแอบชนะไปว่ะทุกคนพวกนายว่าสถานีเนี่ยมันจะมีของเล็กๆไหมสถานีรถไฟเนี่ย
ฉันว่าน่าจะมีนะอาทิเช่นพวกแบบกิ่งไม้อะไรแบบนี้ไงเจ้ากบ
โอ้ยไม่ใช่มันมาเป็นกิ่งไม้ใหญ่ๆในทะเลทรายที่เราเป็นกันนะ
เออ <laughs>
เออแต่นั้นไม่เอานะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมีอันนึงอ่ะเจ้ากบ
จะได้เป็นผู้แสวงหา
อ้าวเฮ้ยศัตรูฉลามว่ะเอเลี่ยนมา
เออฉันขอเป็นถังขยะแล้วกันนะแบบนี้ ไม่อยากเป็นอะไรแล้วเฮ้ยโห
โอ้ย
ของใหญ่แน่นอนเสียงแบบนี้
เอาจริงคือไม่ค่อยมีใครเป็นของเล็กเลยอ่ะ
เออผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็กนะครับอยากรู้ว่ามันขึ้นได้ไหมอ่ะเฮ้ยด้วยความรู้ใหม่ว่ะ
เฮ้ยเจะเด่นเสาไฟฟ้ากำลังไต่หลังคาอยู่
เฮ้ย ตกใจนึกว่าเห็นฉัน
ไม่ใช่นายเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นสายฟ้า
เอ๊ะ เอ๊ะฉลามมาแล้
โอ้ยเอเลี่ยนเหรอ
ว ว้าย
โอ้โห
จะหนีไปไหน
โอ้ยโอ้โหมาอย่างไว
เฮ้ยไอ้กระโดดขึ้นไปอย่างไวเลยเอเลี่ยน
นายมันอ้วน
เอเลี่ยนนายคือสายฟ้าเอ้ยนี่คือนายเหรอ
ฉันเอง
โอ้โหพาเพื่อนมาทางนี้
สวัสดีเจ้ากบ
อะไรเราหนีเลย
จะหนีไปไหนจะหนีไป
โอ้ ย
หนีให้ได้นะเจ้ากบ
ไหนขอรับของตีหน่อย
โอ้ยโดนเลย เอเลี่ยนอยู่ไหนฉันคือศัตรูนายแล้วนะเว้ยอ้าว
โอ้ ยตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยล่าหมดทุกคนเลยเว้ย
อันนี้คือนายเล็งแต่พวกเราใช่ไหมเนี่ยฉลาม
เออ
ดูดิคนอื่นไม่ฆ่าเลยอ่ะ
พวกนายเดินน่ะฉันเลยเห็น
หอโอเค
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ว่ามีคนเรียกว่าท้าทาย
เฮ้ยอะไรอะไรเจ้าก้อนหินนายจะไปไหน
ตีเลยตีเลย
นายจะไปไหน
สวยมากสวยมากสวยมาก
นี่แน่เรียกเหรอเรียกต้อง
เออ
มาเรียกกันเยอะๆเรียกกันเยอะๆ
ถูกตี
เก้าอี้วิ่งได้คืออะไร
<laughs> มันวิ่งได้ปกติอยู่แล้วมันมีขาไงเก้าอี้อ่ะ
โอ้เจ้ากล่องนี่แน่
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยชนะแล้วเว้ย
ชนะแล้ว
เย้
มาเดี๋ยวเรามาเล่นรอบต่อไปคือรอบสุดท้ายแล้วกันนะขอสักทีเหอะขอของเล็กๆสักทีหนึ่งเหอะ
หรือว่าหน้าฉันมันเหมาะกับหัวโตเกินไป ฮะของโตๆมันเลยเข้าหา
เออ
เฮ้ยเอาเมืองหรือสนามบินดีแล้วเนี่ยฉันว่าเมืองดีกว่านะ
บ่อยเนี่ย
โอ้ยเมืองเอ้ยเราไม่เคยเล่นด่านเมืองเลยป่ะ
เออ ใช่เหมือนจะไม่เคยเลยนะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยไม่เคยเล่นเลยอ่ะของเล็กทุกคนโอ้โห
โอ้โห
ใครได้เป็นแท็กซี่
ใครเป็นแท็กซี่
แต่มีคนเปลี่ยนไปแล้วฉันคือเสาไฟฟ้ามาเนี่ยที่กำลังกระโดดดิง
นั่นคือตู้ไปรษณีย์สีฟ้าน่ะ
อ๋อจะคือมานั่งเอ้ยเอา
อะไร
อะไรอ่ะ
ฉันตกใจนึกว่าเจ้ากบเปลี่ยนเป็นแท็กซี่
ไม่ฉันไม่ได้เปลี่ยนฉันจะเป็นเท่าเดิม
ถ้าเป็นแท็กซี่นั้นน่าจะขับรถมาอยู่ข้างหน้าดีกว่า
เฮ้ยข้างหน้า
โอ้โห วิ่งเลยวิ่งเลยพวกนายเคยเห็นเสาไฟฟ้าเร็วสูงไหม
นะยังไงอ่ะ
นี่เสาไฟฟ้าเร็วสูง เร็วไหมล่ะ
เขาเป็นแต่แรงสูงอันนี้เร็วสูง
แล้วพวกนายเคยเห็นไปรษณีย์ไทยหรือเปล่าขนส่งรวดเร็ว
เอ้ยโอ้โหเร็วเกิน
พวกนายเคยเห็นมานั่งซิ่งป่ะ
โอ้โหมานั่งสิว้าว
นี่เลย
แท็กซี่ซิ่งรีบไปส่งแก
โอ้ยรับผู้โดยสารหน่อยผู้โดยสารมาแล้ว
พาไปด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
นี่แท็กซี่พาเข้าโรงพยาบาลเลย
โอ้ย
โอ้โห
รถซ้อนกัน
ว่าเดี๋ยวคนหาเขาหาอยู่ปะเนี่ยทำไมแบบคนไม่ลดเลยอะ
เขาไปหาแถวนู้นน่ะไกลๆอ่ะเห็นเปล่า
อะไรอะของเดินเยอะแยะไม่มาหา
เออ
เห็นเราไปส่วนเกินเหรอ
ไหนเขาอยู่ไหนว่าเราไปไล่เขาดีกว่า
เปลี่ยนแบบจากโดนไล่ไปไล่เขาบ้าง
เอ้ยนี่ไง
โอ้นี่ไงเขา
นี่เขาอยู่นี่เขา
นี่ไง
อยู่นี่เขาหาอะไรอ่ะเฮ้ยนี่เดินอยู่เนี่ยเฮ้ย
อยู่นี่
อ๋อเขาพยายามอ๋อเขาไม่ตีฉันด้วยอ่ะ
อะไรหรือว่าเขาอาจจะแหลกหรือเปล่าเนี่ยเขาเหมือนเขาตีอากาศอยู่ ดูดิทุกคนดูเขาตีมันไม่โดนนะสงสารเขาว่ะ
เออ <laughs> ตีไม่โดนสักทีเนี่ย
เราไม่ให้เขาตีเราสักหนึ่งทีดีไหม
ความเร็วโอ้
โอ้
นี่ไงนี่ไงตีแล้ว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 
โหตีไปแล้วทีหนึ่ง
ตีให้ตีหนึ่งทีให้ตีหนึ่งทีสงสาร
เออโอ้โหสองทีเลยสองทีอ่ะตีหน่อยตีหน่อยดิ ทีเดียวนั่นแหละ
โอ้ยคนแอบเหงาว่ะทุกคนดูดิต้องมาหาเลยอ่ะเขาอาจจะกำลังแบบเล่นไปเข้าห้องน้ำไปตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนล้างตูดอยู่เปล่า เว้ย
ไอ้ทนไม่ไหวแล้วจะขอเปลี่ยนของหน่อยนะว้าขับไปชนเขาเลย
เอาออกไปเลย
เอาออกเลยโอ้โห
โอ้โหหมดสนุกแล้วรอบสุดท้ายทุกคนไปแล้ว
บ๊ายบา
ไปแล้ว
ย